สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ สวนคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้ก็มาให้น้ำทุเรียนครับนี่นะครับ นั่งสบายชิวๆนะครับ ตามภาษาของคนที่เกษียณราชการนะครับ แต่งานสวนไม่เกษียณนะครับ นอกจากว่าเป็นงานที่ผมชอบนะครับ ท่านผู้มีเกียรติครับ คลิปนี้ก็มีสาระสักหน่อยนะครับ เรื่องราวของคนที่จะเกษียณก่อนราชการนะครับ ก่อนครบ 60 ปีนะครับ ตามระบบของราชการ บางท่านนี้อยากเกษียณใจจะขาดนะครับ คืออยากจะลาออกว่างั้นนะแต่ว่าด้วยความยังไม่เข้าใจนะครับว่าเราจะได้บำนาญหรือไม่นะครับสำหรับกรณีของผมนะครับ ผมก็จะพูดกรณีของผมนะครับ ผมอายุราชการไม่ถึงนะครับ 25 ปี แต่ผมลาออกในกรณีสูงอายุนะครับ กรณีที่ 2 ก็คือลาออกในกรณีสูงอายุว่างั้นนะครับ ต้องการไปพักผ่อนนะครับ หรือออกไปทำธุรกิจส่วนตัวก็แล้วแต่นะครับ แล้วเราก็จะได้บำนาญนะครับ กรณีนี้อายุงานอย่างน้อยต้อง 10 ปีนะครับ ต้อง 10 ปีขึ้นไปนะครับ ไม่ใช่ 25 ปีนะครับ บางคนเข้าใจว่า โอ้ยอยากจะลาออกอยากใจจะขาดแต่ไม่ได้บำนาญนะครับ เนื่องจากว่าอายุงาน <laughs> ไม่ถึง 25 ปี ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นตัวอย่างจริง ๆ คือผมนะครับ ตอนนี้ก็ลาออกมาเมื่อวันที่ 1 พฤษภานะครับ วันนี้ก็ยังไม่ถึงเดือนเลยนะครับ ยังไม่ครบเดือนนะครับ ยังไม่ครบเดือนเลยนะครับ ก็มาทำงานที่เราชอบนะครับ เพราะนั้นหายกังวลนะครับ ท่านที่ต้องการจะลาออกเช็คดูว่าเรานี้อายุเกิน 50 หรือยังนะครับ ถ้าเราเกิน 50 แล้วเราอยากจะพักผ่อนนะครับการราชการยุคนี้ก็ไว้ให้เด็กๆเขาทำบ้างนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องราวของเอกสารจะเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับผมก็อาชีพเดิมก็คือรับราชการครูนะครับ ก็เป็นห่วงอยู่นะครับ เป็นห่วงคุณครูหลายคนหลายท่านนะครับ ตอนที่เรียนจบมาใหม่ ๆ ก็ฝันนะครับ ฝันว่าจะเป็นครูที่ดีนะครับ จะนำพาความรู้นะครับที่ตัวเองมีอยู่นะครับ มาสอนศิษย์นะครับ แต่พอเข้ามาอยู่ในระบบราชการยุคปัจจุบันนะครับ ก็อย่างที่เป็นข่าวนะครับ อย่างที่เป็นข่าว ก็บางคนก็ ไม่ปลื้มกับเรื่องราวของงานเอกสารนะครับ ไม่ปลื้ม เพราะว่าก็เหมือนกับเราสอนนักเรียนนะครับ สมมุติว่าเราเป็นครูมวยนะครับ มันต้องเน้นปฏิบัติเป็นหลักนะครับ เน้นปฏิบัติเป็นหลัก แต่ร่องรอยเขาบอกว่าต้องมีเอกสารไว้ <laughs> ต้องมีเอกสารไว้นะครับ ครูก็ต้องมาทำเอกสารอีกนะครับ แล้วก็ยังมีทำ MOU กับผู้บริหารทำ PA กับผู้บริหารนะครับ แล้วก็ยังมีประเมินเป็นระยะระยะนะครับล้วนแล้วแต่เป็นงานเอกสารที่เราจะต้องประมวลเก็บไว้นะครับ และจะต้องมีกรรมการมาประเมินนะครับ ซึ่งยังมีงานอื่นอีกครับ งานนอกเหนือจากงานการสอนก็งานพวกโครงการต่างๆนะครับ งานพิเศษ งานฝ่ายต่างๆนะครับ เราอยู่ฝ่ายไหนล่ะนะครับ ฝ่ายบุคคล ฝ่ายวิชาการ ฝ่ายบริหารทั่วไปนะครับ ฝ่ายงบประมาณ แล้วแต่เราอยู่ฝ่ายไหนนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของเอกสารทั้งสิ้นนะครับ ต้องมีร่องรอยไว้ ก็น่าเป็นห่วงสำหรับคนที่มีอายุเยอะๆนะครับ เราอายุเยอะแล้วเราไปบอกว่านู้นเราไม่คล่อง อันนี้เราไม่คล่องก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ เพราะเด็กมันจะว่าเอานะครับว่า โอ้ยเงินเดือนตั้งเท่าไหร่ทำไม่คุ้มเงินเดือนเลยอะไรประมาณนี้มันก็มีให้เห็นอยู่นะครับ ก็เป็นวาทะที่ทำให้บรรยากาศในการทำงานนะครับ มันก็ไม่ดีนะครับ เพราะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเรื่องราวของความโปร่งใสในองค์กรนะครับนะก็ในเมื่อลายเซ็นลงไปแล้วนะครับ ไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับ มันก็เป็นไปตามนั้นนะครับ ก็คือเป็นไปตามกฎหมาย เพราะนั้นอะไรที่ถูกเราก็ทำไปนะครับ อะไรที่ผิด ต่อให้ท่านบังคับให้เราเซ็นเราก็อย่าไปเซ็นนะครับเพราะสุดท้ายแล้วเวลาโดนนะครับเขาก็ว่าไปตามกฎหมายนะครับพูดไปเรื่อยครับพูดไปเรื่อย วันนี้ก็สบายใจครับมานั่งชิวๆนะครับ ให้น้ำอยู่ที่สวนนะครับนี่นะครับ ก็มีเรื่องเล่าประสบการณ์นะครับใครอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรนะครับ หรืออยากจะสอบถามนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ อยากจะให้เล่าว่าในกรณีเกษียณต้องทำอะไรยังไงนะครับ ได้สวัสดิการอะไรบ้างนะครับ ได้บำนาญยังไง ได้บำเหน็จยังไงนะครับเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วได้ อะไรมาบ้างนะครับ กรณีที่เราลาออก ใครที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ก็แล้วแต่สหกรณ์นะครับ อย่างผมก็เป็นสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสงขลาเขาก็มีนะครับ เงินสวัสดิการให้ด้วยนะครับนะก็ขึ้นอยู่กับอายุราชการของเรามากน้อยขนาดไหนนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับ <laughs> นะครับ แล้วก็เงินบำเหน็จดำรงชีพอีกก็เยอะแยะนะครับ แล้วก็บำนาญเราก็ถึงแม้มันจะน้อยกว่าเงินเดือนที่เราอยู่ประจำนะครับ ถ้าเราอยู่เราก็ได้เงินเดือนหลายเท่านะครับ หลายเท่านะครับ พอเราเกษียณมันก็หายไปนะครับเขาก็มีสูตรการคำนวณ ใครอยากจะทราบเรื่องราวนะครับ ก็สอบถามมาได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปให้นะครับ ก็เป็นห่วงนะครับเป็นห่วงนะครับ เพราะว่าเป็นห่วงทั้งครูทั้งเด็กครับ <laughs> บรรยากาศแต่ละโรงนะครับ ตามที่ผมเห็นผมเจอนะครับ ครูนี่หน้ามุ่ยนะครับ บางพื้นที่เพราะเอกสารไม่ทันส่งผู้บริหารนะครับเวลาเข้าห้องก็รีบๆสอนนะครับรีบๆสอนเพราะนั้นมันก็ไปตกอยู่ที่เด็กเองครับไปตกอยู่ที่เด็กเองแล้วข้อมูลนะครับที่ได้นะครับ บางที่นะครับ มันก็โอเคอยู่แหละนะแต่บางที่ก็มีการปรับนู่นปรับนี่นะครับ ก็รับกันไปนะครับ ต้องรับให้ได้นะครับ ต้องรับให้ได้ ถ้าเราอยู่ในวงการนี้เราก็ต้องรับให้ได้นะครับ บางอย่างเรารับไม่ได้นะมันก็มีหลายอย่างที่เรารับไม่ได้นะครับรับไม่ได้ ถ้าเราคิดว่าเราจะอยู่ในวงราชการ เราก็ดูว่า มันหนักเบาขนาดไหนนะครับ ถ้าพลาดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าหนักท่านอย่าไปลงรับ อย่าไปลงเซ็น อย่าไปรับรู้ด้วยกับเขานะครับ เป็นไงเป็นกันอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ย้ายนะครับ ย้ายไม่ได้ก็ต้องอยู่ <laughs> นะครับ โอเคครับ เรื่องนี้วันนี้ก็สัพเพเหระนะครับ ฆ่าเวลานะครับ ในระหว่างนั่งรอน้ำนะครับ มาเปิดน้ำแถวละครึ่งชั่วโมงนะแปลงนี้ผมเปิดทีเดียวเลยครึ่งชั่วโมงนะครับ นี่นั่งสบายชิวๆนะครับ นี่เป็นแปลงทุเรียนมูซังคิงนะครับปลูกใหม่นะครับปลูกใหม่ตอนนี้มีต้นเดิมอยู่ต้นใหญ่อยู่สองต้นนะครับแปลงนี้ก็รกพอสมควรนะครับรกรกรกเดี๋ยวค่อยมาถางต่อนะครับ โอเคครับ ก็ระบายเรื่องราวชีวิตนะครับ ใครอยากถามอะไรก็ทักทายมาในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะตอบให้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ครับผมลาไปก่อนครับ ชอบก็กดไลค์กดตามนะครับเอ้ยกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ อยากจะถามอะไรก็ถามมานะครับ โอเค วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ